ว่าที่แชมป์ ช่อง7เหลืออะไรเนี่ยเหลือซ้อมอะไรบ้าง
เหลือปั้ม เล่นกับท้องแล้วก็วิ่งอะไรพวกนี้
เป็นไงบ้างซ้อมหนักๆมาเลยเนี่ยกี่วันละ
โอ้เกือบเดือนนะ
เป็นเดือนเลยโอ้
ครับ เช้าเย็นโดนอัด
เช้าเย็นโหมซ้อมหนักมากนะ
หนักแบบนี้
เหรอ
ตอนเช้าก็เหมือนกัน
เหรอ เป็นไงบ้างมันหนักไปหรือเปล่าสำหรับเราอ่ะ
มัน ไม่ครับมันชิน
ชินละ
ไปเอง
เหรอ มาอยู่กับป๋าโจนานหรือยังเนี่ย
เป็น10 ปีแล้ว
10 ปีละตั้งแต่สมัยยังไม่100
ครับ
ปอนด์เลยเนาะ
ครับใช่ครับมา
อ๋อ
แรกๆไม่หัดยังไม่เป็นมวย
ยังไม่เป็นมวยเลยก็มาคู่กับไอ้ธงน้อยปะ
ครับผมมาก่อนแป๊บเดียวครับ
อ๋อเหรอบ้านเดียวกัน
แล้วก็ ครับ
ศรีสะเกษ
แต่คนละหมู่บ้าน
เป็นไงล่ะ อ๋อคนละหมดร่างกายเป็นไงตอนนี้
วันนี้น่าเต็มร้อยแล้วครับ
เหรอ
ครับ
ซ้อม เตะเป้ากี่ยกนะเมื่อกี้
5 ยกครับ
5 ยกยกละกี่นาที
10 นาทีครับ
แล้วปั้มกี่นาที
ปั้มอีก30ครับ
มีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมให้บ้าง
โอ้ช่วยลุมเยอะ แหลมสิงห์เจ้าเสือใหญ่พวกอานัทยังไม่เลิกเรียนนะวันนี้
มีเจ้าเสือใหญ่ ไอ อานัทเสือจิต
ครับใช่
มวยอ้วนเนี่ยนะ
ใช่
เกียรติวีระ ไอขาวสนิท
ใช่ครับลุมหมด
รุมเลย
ผัดกันเข้าครับ
มันหนักเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มัน
ก็ตั้งใจเนาะ
ปกติก็ซ้อมอย่างเงี้ยตอน
เหรอเอาเหรอ
ถ้าไม่มีชิงแชมป์ก็ซ้อมแบบนี้ถ้ามีรายการ
แล้วไฟนี้มันยังไงมันพิเศษกว่าไฟอื่นยังไง
พิเศษนิดนึง
เพราะชิงแชมป์
ครับ
เห็นบอกว่าเราเคยชิงแชมป์มาแล้วก่อนหน้านี้
ชิง105ครับ
105ช่อง7
ใช่ครับ แพ้คมไผ่
แพ้คมไผ่สอจุลเสนแพ้แบบดูไม่น่าแพ้ปะ
ใช่ครับ ก็ใช่
แล้วไฟนี้มาเจอหนุ่มเปรี้ยวเคยเห็นเขาต่อยไหมหลังๆ
ดูคลิปเอาครับใน YouTube เขาครบเครื่องครับ
เป็นไงบ้าง คิดว่าเขาชกยากไหม
หมัด ไม่น่ายากครับถ้าไม่ฝีมือจัดขนาดนั้น
แล้ว นมเปรี้ยวกับทับทิมทองนี่ใครจัดกว่า
น่าจะนมเปรี้ยวครับ
เหรอ เราคิดว่าอาวุธที่น่ากลัวที่สุดของเขาคืออะไร
ศอกกับ ฝีมือฉับฉวยเขานะครับ
แล้วคิดว่าเราจะวางแผนยังไงไฟนี้ เกมการชก
ต้องชนกับเขาแล้วครับ
ชนตามสไตล์
เพื่อแชมป์ครับ
บูแหลก ใช่ไหม
<laughs> ครับผม
พี่ชาติดุไหมพี่ชาติ
ไม่เท่าไหร่ครับ
เนี่ยเดินผ่านกล้องยิ้ม
<laughs>
นะยิ้มอีกยิ้มอีก แต่เทรนเนอร์คนนี้เขาโหดมากนะ ถ้าไม่ได้ตั้งใจก็ตบเลยนะ
โดนมาเยอะแล้วครับ <laughs> ครับ
โดนมาเยอะแล้วเนาะชินละ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกพี่ของเราลองเชษว่าไงบ้างพูดอะไรกับเราบ้าง
ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรครับ
ยังไม่ได้วางแผนอะไรมากแล้วป่าโจเป็นไง
ครับ ป่าโจก็อยู่นู่นแกไม่ค่อยเข้ามาแกเดินไม่ค่อยไหวแล้ว
จะไปเชียร์ไหมวันต่อย
น่าจะไปครับเพราะว่าแกไปทุกครั้ง
แล้วอาชงอาชีพมีไหมไปนี้
มีแน่นอน
น่าจะมีเนาะแต่ว่ายังไม่รู้เท่าไหร่
ครับใช่
เป็นฟอร์มหลังของเราเป็นไงบ้างฟอร์มหลัง
มีชนะทับทิมทองครับเสมอกระดูกเหล็กครับ
อ๋อสองไฟต์หลัง
ชนะน็อกทองพูน
สามไฟต์ สามไฟต์หลัง
ครับ
โอ้ยังไม่แพ้ใครเลยเนาะ
ใช่
โดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดนี่เจอทับทิมทองนี่โหเกือบไปเหมือนกันนะ
<laughs>
โดนหมัดเบาใช่ไหม
โดนหมัดโดนศอก
แต่ก็กลับมาได้
<laughs> ครับ
อ๋อเป็นไงเวทน้ำหนัก
เปิด
ไฟต์นี้
ก็สบายสบายครับ
112นี่มันเยอะไปไหม
ไม่เยอะนะครับผมปล่อยๆ53 54ครับพอดีพอดีครับ3 โล
ลดประมาณกี่โล
3 โล
3 โลเองนะไม่ถือว่าเยอะ
ครับ
แล้วทำต่ำสุดได้เท่าไหร่
ต่ำสุดก็110ครับ
110ทำได้ อ๋อ ไปปล่อยกี่โลนะ
53เกือบ54 54ครับได้
ลดประมาณ 3-4 โล
ครับ
อ๋อฝากแฟนคลับหน่อยครับติดตามเชียร์หน่อยกล้าผจญลูกบ้านใหญ่ครับ
ครับก็ ไฟต์นี้เต็มที่ครับตั้งใจจะเอาแชมป์ให้ได้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับ กล้าผจญลูกบ้านใหญ่ครับ